สวัสดีสวัสดีพ่อเดซัน
ช้าเลยพี่ทิพย์ เดินช้าเลยพี่ทิพย์ง่วงนอน
ฮะ อันนี้ก็เดินมาด้วยนะครับ
เออแมนเลยแซงแซงใครไปกับมาเนี่ยกับมาต้องแซง
อ่าญาติธรรมจาก ฝั่งฝั่งลาวนะครับทั้งฝั่งไทย อันนี้มาจากอิตาลีนะครับกับสเตฟาน โอ้ยฟานมานั่งนี่มามาเร็ว
กำลังเป็นสัมภาษณ์
อ่านั่งลงนั่งลง มีมีมีศาสตร์อีกผืนหนึ่งอยู่ มันเอาไปให้ไหม
เหนื่อยไหม
เอาได้ไหม
เหนื่อยไหมมามาเลยมา
อ้าวอันนี้กันย่างป่ะครับสาธุสาธุ
มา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 นั่ง
อนุโมทนาด้วยนะครับทุกคน
ฟานพอกินจนมันก็น่าแหละแล้ววะ
อ่า สาธุครับสวัสดีครับอนุโมทนาบุญนะครับทุกคน สาธุสาธุสาธุ
ไทยเนี่ยไทยเนี่ยไทยเนี่ยมั้ง
อ่านั่ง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  สาธุ เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ ตอนนี้คณะธรรมยาตรานะครับได้เข้ามาถึงที่พักคืนนี้แล้วนะครับวันนี้เพทัพพระรามนะครับรวม ระยะทางวันนี้ประมาณสิบกิโลนะครับผม เป็นวันแรกเนาะก็สิ ได้ย่างน้อยๆจักหน่อยนะครับบ่ได้ย่างหลายนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับกลับมาก็พอดี มืดพอดีนะครับผมโอเค สาธุสาธุอนุโมทนานำกับทุกคนด้วยนะครับ เก็บภาพแห่งบุญมาฝากเนาะพระเพิ่นกันย่างเข้าไปก่อนเลยภาพประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบรูปเลยครับ แล้วก็ แม่ชีแม่ขาวพ่อออกนี่ครับ ประมาณสี่ร้อยกว่ารูปนะครับสี่ร้อยกว่าคนนี่ครับสี่ร้อยกว่ารูปนะครับ โอเคเอาบุญมาฝากอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับสาธุสาธุ ยังบ่สุดนะครับยังอีกไกลเลยอะไร หัวกับท้ายนี่ประมาณโลนึงนะครับทุกคน แล้วแม่ชีนะครึ่งต่อครึ่งนะครับทุกคน รวมแม่ชีเก่ากับแม่ชีใหม่นะครับรวมกัน โอ้โหสาธุสาธุ